ทุกคนผมขอแนะนำให้ทุกคนรู้จัก combo สามทหารขาวนะ คิงเจอ นักสืบเจอ แล้วก็นักกระบี่เจอนะทุกคนนะ แค่ใส่ชุดขาวสามคนนะแมวก็แบบแสบตาไง สีขาวมันสะท้อนแสงไง ว้าวว้าวว้าวเลยไงเออ ไป
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เอาละไอพวกแก๊งชุดขาวทั้งหลาย <laughs> อย่าให้ออนนี่ต้องแบกเยอะนะ
Is on site.
<laughs> อืม อืม โอ้ เราได้เค้กสองก้อนแน่นอน โอเค ดีมากทหารขาว สามทหารขาว เฮ้ย ออนนี่ระวังนะ เอาละทุกคนเราจะต้องไม่เป็นภาระออนนี่มากจน เออแมวอยู่ห้องใต้หลังคา ออนนี่ถอย ออนนี่ถอย recommend recommend retreat เอ้ยฟังฟังคำสั่งสามทหารขาวนี่ เฮ้ยมีกับดักตรงนี้ด้วย โอ้ my god ดีนะแมวไม่เล่นคูเปอร์ โอ้จุ๊บป๊าบจุ๊บป๊าบว้าย very good very good ไอห้องด้านล่างห้องด้านล่างห้องด้านล่าง utility utility ห้องใต้หลังคาเอ้ยห้องใต้เออมันก็อยู่ใต้หลังคาทุกห้องแหละ หมายถึงว่าห้องอเนกประสงค์เอออย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่ง โอ้รีบอะรีบนี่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 
A wedge of cheese has been through.
เอ อ ไปแมวหายตัวระวังแมวหายตัวภูมิแมวหายตัวแมวหายตัวโอ้
Bye, have a great time.
โอเคเรารอดแล้วทุกคนผมอะ pro player ด้านการเอาตัวรอดนะเออสุดยอดเลย เอาละพระเจ้าขอน้ำยาสุ่มมาให้แก่ข้าด้วยแปลงร่าง <laughs> กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว โอ้ my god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  เฮ้ยภูมิโดนฮิตภูมิหนีแล้วภูมิพี่มาช่วยแล้วภูมิมาช่วยแล้วไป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  ไม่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 เอ อ
A mouse has been caught.
เฮ้ยพี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมหรอกพี่ไม่ยอมหรอกพี่ไม่ยอมหรอก เฮ้ยจะไปไหนจะไปไหน โอเค
A mouse has been tied to a rock.
เออไปเลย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 เฟรมโอเคเฟรมโอเค เอ้ยเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยไอ้แมวไม่มีมุนโทไว้แมวไม่มีมุนโทโอ้โอ้โอ้ไม่ตาย <laughs> การแม่งกลัวไงล่ะสวย very good
Little mouse.
โอ้อาร์ตฆ่าแมว very good คูณสองว้าว <laughs> ภูมิระวังนะแมวไป นี่ไงเฟรมรู้ไงรู้มันเห็นอนาคตอ่ะจริง เออรู้ทุกอย่างอ่ะยกเว้นหวย เอาละอาร์ตแตะแตะชีสหน่อยอาร์ตอาร์ตน้องน้องรักของพี่แตะชีสแล้วก็ปกป้องประตูนะอ่ะแตะแตะชีสแตะชีสไปปกป้องประตูซ้ายปกป้องประตูซ้าย นะไปปกป้องประตูซ้ายปกป้องประตูซ้าย ไปปกป้องประตูซ้ายไออาร์ตโอ้พี่ช่วยอาร์ตไปเอาเอาอาร์ตพี่โดนโอ้สไปโยนโอ้ my god ระเบิดควันกู very good very nice เลยนะ จริงเหรอแมวมาเหรอโอเคถอย ไอ้ช่วยไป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  ไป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 ข้างบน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  อาร์ตอาร์ตอาร์ตอย่าไปเล่นกับแมวเยอะอาร์ตอย่าไปเล่นกับแมวเยอะอาร์ตโยนเกมทุกคนอาร์ตโยนเกม อาร์ตโยนเกมอาร์ตโยนเกม อาร์ตโยนเกมเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ เออโหชีสแม่งเกิดดีจ้าทุกคนโหชีสแม่งเกิดอย่างแฮกอะโอเคมาแล้ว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  เฮ้ยปั๊บ ปั๊บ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 อาร์ตช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออเออดันเลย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 สวยดันจบดันจบดันจบเชื่อพี่พี่เรียนมาเออสวยไปละไปละทางใครทางมัน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้โหสุดยอดว่ะทีมงานคุณภาพจัดๆเลยภูมิดันก็ล่างสิภูมิ เฮ้ย ว้าวทีมโอ้โหสุดยอดสามทหารขาวว่ะทุกคน สามทหารขาวนะคล้ายๆสามทหารเสือนะเฮ้ยแมวเก็บ airdrop เฮ้ยโอ้โหโอ้โหแมวไม่ใส่แต่ยาวอ่ะโอ้โหแมวไม่ได้ใส่แต่ยาวสองขวดว่ะ <laughs> โอ้ very good very nice โอ้ยเจ็บ ภูมินั้นจบไปเลยภูมินั้นจบไปเลยใช่พี่ เอ้ยจอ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 ยโอเค โอเคอาจจะตีไม่ได้ตีไม่ได้ <laughs> ผ่านอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยอ่า ระเบิดควันเวลสาม sorry sorry <laughs> sorry เออ very good very nice let's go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 let's go let's go my friend
Stop it. Get some help.
โอ้ very good โอ้โหโคตรเท่บ้าไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเชียโดนลูกกอล์ฟ เฮ้ยเฮ้ยยาให้ตัวนั้นบอลยาให้ตัวนั้นบอล เออเออเอ้ยแมวเอ้ยแมวโอ้โหแมวมันเอายาให้ตัวไปแล้วทุกคนแมวมันเอายาให้ตัวไปแล้วโอ้ my god ไม่นะไม่นะ ไม่นะโอ้ damage damage ลังการ damage ลังการ <laughs> เฮ้ boy เฮ้ boy เฮ้
Yeah, boy.
boy เฮ้ boy เฮ้ boy โอเคสุดยอด combo สามทหารขาวทุกคนนะจำจดจำและนำไปใช้นะครับผมตามนั้นตามนั้น
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ